ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมนะ Channel มีอีเวนต์ใหม่เข้ามานะ เป็น อีเวนต์เล่หลังของจี้ตัวจี้เครื่องราง จี้ที่เข้ามาคือนวมชก นมเพชร คริสตัล <coughs> ไม่รู้อะนมเพชรอะ ก็ tutorial นี้ หาได้จากกล่องธรรมดากล่องดองสุ่มหา คริสตัล1 2 3 4เอามาอัพบวก5บวก5บวก5แล้วจะได้เป็น A บวกแล้ว สะสมคริสตัล1 2 3 4 A หรือ A บวก3อย่างละ3อัน จะได้นวมเพชรไปเลย ซึ่งผมมารับแล้ว มันอัพได้นี้เลยเหรอ สิ่งที่สนใจคือ หมวกหุ่นไลกา มันต้องอัพเต็มเท่าไหร่5เหรอ อ่ะ สวย หมวกหุ่นไลกาขอร้องละอยากได้มาก พิง นี่ได้เลย โดนก๊อปปี้ก็อยากได้ เป็นอีเวนต์สะสมเหรอ น่าจะเป็นอีเวนต์สะสมนะ เราไม่มีกล่องดองหรอกมีแต่แพ็กการ์ดดอง ไม่มีจริงนะเนี่ย มีแต่การ์ดเว้ย ใช่เลย ต้อง อันนี้ก็เหมือนเดิมนะ หมวกหุ่นเล็กกาสีทองคริสตัลด้วย มันมีอยู่หน้าในคู่มือวะ ที่ใหม่ อะไร 100% 60อะไรวะ แคปแม่ง จิ้ม ทำให้ดูเนี่ยเงี้ยแหละ อุ้ยตกใจหมด เอาเข้ามาไว้ก็ บันทึก ไป Google แปลภาษา จิ้ม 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 แล้วก็จิ้ม เลือกทั้งหมด ฮะ อะไรวะ อ๋อ เมื่อเริ่มเกมได้รับเงินเพิ่ม 100% เมื่อถึงตาเราเธอเรา 60% สร้างโล่มา1โล่ ก็เหมือนอีโดนนั่นน่ะ อีโดน 2020 อะ ที่นั่นดีนะ หาได้จากนี่ เห็นหน้าอี God of Death ยามะไหม นี่ เห็นไหม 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 เห็นจริงเปล่า นานๆทีจะได้ใช้ นี่ ปิด ก็จิ้มเข้าไปเนี่ย มันจะมีให้เลือก เล่นให้ดูเลยแล้วกันอะ อ้าว อ๋อ การ์ดหมดอายุ ลืม ขอหน่อย ขอหน่อย ลาก่อยน้องลูลูเบล เราตัวใหม่มาแล้ว ทำไมไม่ตัดการ์ด 75 วะ บังคับทำไม 70 ลืมอีกอันหนึ่ง ค่อยต่อ อีหมูทองยังอยู่เลยเนี่ย กดผิดเว้ย ไปเลยให้ดูดีกว่า มีด่านซูเปอร์หลุมดำมาถ้ามีจะเวลามาเล่นนะเนี่ย <gasps> อ๋อใช่ลืม แต่ตอนเนี้ยไม่มีการ์ดให้เลือก มาแล้ว อีกอดอัปเดตมึงความสามารถอะไร อ้อย อ่านไม่ออกโว้ย อ้าวเดี๋ยวทำไม4ครั้งอะ ทำไมมัน4ครั้งอะ อะไรอะ God of Day ทำแบบนี้ไม่ได้ แล้วน้องนี่น้องรูเบลก็หมดปัญญา อ้าวอีดอกไม่ติดเลย เสียใจด้วย ฮะ อ๋อ เป็นความสามารถเตะหรือเปล่าอันเนี้ย เดี๋ยว อันนี้ของเซิร์ฟไทยมันต้องตกเมืองไม่ใช่เหรอ ไม่ใช่สร้างแลนด์มาร์ค งงกับมึงแล้วเนี่ย คุกกี้ก็ไม่มีให้กดอีก กูต้องรีบสร้างโลก โปรดประทานโล่ให้ฉันเถิด ทำไมไม่สร้างโล่ แล้วอีดอกมีโล่ อะไรตั้ง4ครั้งเนี่ย ปวดหัว อยากจะบ้าตาย ถอยหกอีกรอบดิ สวย กด ได้โปรดประทานโล่ให้ข้าพเจ้าเถิด โอเค อีดอกทำไมเชิดไม่ติดเลย 7เอา6ชัวร์ <laughs> โอ้ยอีดอก ของ2020ยังติดดีกว่านี้เลย เดี๋ยวอีดอกมันกี่เปอร์เซ็นต์เนี่ย 90% กูเข้าใจแล้วทำไมมันติดดี มันจะมาดูกูแล้ว มันจะมาดูกูแล้ว มันจะมาแล้ว มันไม่มา ยังรอดตัว นะอีดอก มันจะวางตรงไหนดีเนี่ย เดี๋ยวถ้ามันออก10นะมึง เจอกูด่าแน่ ทำไมไม่เชิดอีดอก 3มาดูกันว่าเราจะโดนมันดูดหรือเราจะโดนมันตี โอเคโดนทั้งสองอย่าง โอ๊ะไม่โดนเตะ สบายสบาย โอ๊ะ9ไม่ โดนเตะอีกแล้ว กูโดนเตะอีกแล้ว ปัง เดี๋ยวเรามีสปริงนี่ อ้าวอีดอกมันรู้ว่ากูมีสปริงมันดูดเลย อีเหี้ย อีกอดออฟเดตมันน่าเตะ สิ่งแรกที่ต้องทำคือดูดมึงให้ได้ก่อน ทำลายโล่แต่ของมึงก่อน อีดอกเสร็จกู มีโล่หีอะไรตั้ง4อัน โอเคได้ทั้งเชือดได้ทั้งดูดสวยจะดูเงียบไปเรื่อยๆไล่ตอดไล่ตอด ไอ้เหี้ยมึงไปอยู่ในคุกเลย เดี๋ยวแม่งถอยลงจากพื้นที่พิเศษแล้วมันจะมาดูกูอีก กูต้องมีโล่กันเว้ย เอองั้นแหละสวย กูจะถอย10ดีอยู่ มึงตั้งเสาใหม่เหรอไม่ใช่ สร้างโล่สวย ทำไมแลนด์มึงผุดกัน ผุดติดกันดอกงง งงหนักมาก ทำกับกูว่าเจ็บแสบมากต้องโดน สวย เออเลย ว่าแต่มันเล่นแล้วได้อะไรวะ จิ้ม ข้าพเจ้ากำลังงง อ๋อได้นี่มา สุ่มเป็น RP ทอง10เดี๋ยว อัญมณีการแลกเปลี่ยนอ่านไม่ออก ต้องเป็นอันเนี้ยหน้ากดอัปเดต อ๋อเล่นไปมันจะมีโอกาสสุ่มได้ใช่ไหม มีหลุมดำปะ กี่นาทีละ มันจะยาวเกินไปไหมถ้าเล่นอีกรอบหนึ่ง รอบท้ายแล้วกันนะ ไม่อยากไว้ตรงนี้ไว้ตรงนี้อยู่ มาอีดอก ปีกมึงจะตบหน้ากูแล้วเนี่ย ทำไมฉันถึงได้เล่นเป็นคนแรก กับอีหมวกป้องกัน4ครั้ง กระโดด 90% คือ ถ้าเจออีนี่หนึ่ง ตายสถานเดียว กูดีใจมากที่มันไม่มีหมวกหุ่นไลกา ก็ดี <coughs> นั่งหมายการป้องกันก่อน อีดอกจะไปตรงนั้น <coughs> ไม่ทราบ จำกัดการวาร์ปปะไม่ ดูดไม่ติดเชิดก็ไม่ติดโอ้ย กูชักงงแล้วเนี่ย วาร์ปก็ไม่ติดอีเหี้ย เดี๋ยวจะวิกแล้วนะโด กูขี้เกียจมาทำลายการป้องกันของมึงละ นะอีเหี้ยเชิดก็ไม่ติด มัน เชิด 80% เลยนะ โคตรเหี้ย บอกเลยโคตรเหี้ย อีหีนี่พูดดี กันไว้ตรงนี้ดีกว่า92 ออก 10มาตรงนี้ มาตรงนี้ กูรู้ว่ามึงจะพูดตรงนั้นกูเลยวางไว้ตรงนั้นไง โอเคไม่มีอะไรติดเลยสวย อยู่ดีๆบัตรมันก็ทอยโง่ขึ้นมา งงชิบหาย อยากได้มงเลยกา มาตรงนี้ดีที่สุด โอ้ไม่นะ กูว่าแล้วว่ามันต้องผุดตรงนั้น อีดอกผุดเท่าไหร่ 80% อีสัตว์สมควรจะติด ทำไมมันไม่เตะไม่หาหิวเลยหรอวะปกติจะติดดี วางไว้ตรงนี้แล้วก็อ้าวอีดอกวางไว้ที่9 10ชิบหาย เฮ้ย เด้งไปไหนเด้งไปนี้ดูด โอกาสละ1ครั้ง จิ้ม จิ้ม ออกเหี้ยอะไรออก5โอ้ยอีดอก อ้าวชิบหายสาวรู้รูเบลหมดอายุแล้ว มัน2ออก4ไหมออก3ก็ยังดีอยู่ ป้องกันเลย2ครั้งใช่ไหมยังไม่โดนเลยนี่โอ้โห กูอยากได้เสา ต้องการเสามาก วาย กูไม่เอาเสาก็ได้ นี่ นี่เนี่ยพ่อมึงทอยลงบ้านมันเนี่ย 9 ออก 10ไปเลย อีเหี้ย เดี๋ยวแม่งก็ยึดบ้านกู เอ้ย อีดอก เสาก็ไม่ตั้งให้กู เสือกเอาบ้านกูไป ดูดก็ไม่ติด เป็นหีเป็นแตดอะไรกับอีดูด 90% ของกูเนี่ย นี่ดูดกี่เปอร์เซ็นต์ติดดีกว่ากูอีก 90% เท่ากันทำไมของกูไม่เห็นติดดีเท่ามันเลย ออก 10 อีเหี้ย อีควาย ถ้ามึงจะทอยได้โง่ขนาดเนี้ย ออก 10 อี ไอ้สัตว์ ควาย อ้าว ไอ้เหี้ย อะไรไม่ติดสักอย่าง เป็นเหี้ยอะไรมากไหม หนึ่ง สัตว์ จะถอยเป็น2เชิดไม่ติด หีอะไรของมึงเนี่ย มัน2กลับมาดูข้างหลังอีกรอบนึง ทำไมไม่เชิดเลยวะ รูเบลมึงเอาเชิดมาหรือเปล่าเนี่ย ได้เป็นที่หนึ่งยัง ยังอีกเหรอ หีแล้วนะ อีควาย อีโง่ ทอยไอ้เหี้ย ทอยโง่ชิบหายเลย เอ้ยสัตว์ ทอยโคตรควายเลย ขี้แตนเลยเนี่ย แรกดูสิจะได้อะไร นี่แหละ ได้ออกก่อนแยะ ไม่ยอมมึงหรอก คลิปต่อไป บ๊ายบาย